กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับเกม Cabal นะครับ คลิปนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรต่างๆนะฮะ แต่นี้นะครับก็จะมาเปิดนะฮะกล่องนะครับสักนิดนึงนะฮะ มีการอัป patch ใหม่มานะฮะ ผมก็ไม่เคยเปิดนะฮะ นานๆนะครับจะมีคน donate มาให้ผมเปิดสักที ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณนะครับผู้ที่ donate เข้ามานะครับหนึ่งเลยนะครับ คุณนันทวัฒน์นะครับ คุณกิติชัย คุณจักรวาลนะครับ คุณพฤษภา และคุณกฤษดานะครับ ยังไงต้องขออนุญาตขอบคุณมากนะครับ ที่ donate เข้ามานะฮะ รวมๆแล้วผมก็เอามาเปิดกล่องนะครับ ยังไงต้องขออนุญาตขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็ได้เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ร้านอมวยสามแปดนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ก่อนที่จะเติมหรือว่าอะไรให้ติดต่ออมวยสามแปดก่อนนะครับเรามาเปิดกล่องกันเลยฮะ หนึ่งพัน บาทนะฮะ เริ่มแรกเปิดกันเลยครับผม ป้าบเข้าไป โอ้โห กล่อง ราคาเท่าไหร่ <laughs> ไม่รู้นะฮะ ต้อง ต้องไปเปิดดูอ่ะนะฮะ ว่ามันราคาเท่าไหร่ costume อันนี้นะฮะ อยู่ที่ สิบเจ็ด เอ็ม เองนะครับ ก็แบบราคาถูกมากเลยนะฮะ อ่า เรามาเปิดกันต่อดีกว่าเนาะ
Okay.
ป้าบ อื้อหือ costume อีกแล้ว costume อะไรเนี่ย โอ้โห ทำไมได้ costume เขาบอกว่า costume นะครับ ค่อนข้างที่จะขายยาก แหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเปิดอีกทีนึงดีกว่าป้าบเข้ามา rune rune attack โอ้ attack สอง rune attack สองจะกี่ M กันเชียว ไปดูดีกว่านะฮะ น่าจะไม่ไม่เท่าไหร่นะ โอ้โห rune rune attack อยู่ที่ ยี่สิบ M ป้า อ้าว ต่อไปเป็นกล่อง special เหรอ เปิดเลยครับ อือหือกล่อง special ได้อะไรเนี่ย costume ปีกเหรอ ทำไมมันเป็นแบบนี้ เปิดอีกทีครับ ป้าบเข้าไป ถั่วครับผม เป็นถั่วอะไรอ่ะ ถั่ว drop หนึ่งวัน ขอเปิดอีกทีแล้วกัน อือหือ เป็นถั่ว โอ้โห โคตรเกลือเลยคราวนี้ costume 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 ขอโอมของของดีจงมา ของดีจงมา ของดีจงมา อือหือ เจ็บซีด เลือดเก้าเก้ามาทำไมก็ไม่รู้นะ มาทำไมไม่รู้ แต่ที่เรารู้เนี่ยผม ผมเริ่มเกลือแล้วนะฮะ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ของคุณผู้ชม ขอดีๆหน่อยฮะ ขอให้มันเกินหลัก ร้อย เอ็ม นิดนึง ขอเกิน ร้อย เอ็ม ขอเกิน ร้อย เอ็ม จงมา อื้อหือ จงมา เฮ้ยเฮ้ย costume อะไรอะ costume แอนสวอร์ด เฮ้ย อันนี้ผมรู้เลย สี่สิบ เอ็ม สี่สิบ เอ็ม แน่นอน สี่สิบ เอ็ม แน่นอน ดูราคาเลยครับ เพราะผมก็ทำอยู่นะฮะ ถ้าเกิดขายไม่ได้เนี่ย ผมใช้เองเลยนะฮะ อุ้ย อยู่ที่ ห้าสิบ เอ็ม ผิดคาดครับผม คุณผู้ชม อ่า costume แอนสวอร์ด อยู่ที่ ห้าสิบ เอ็ม กดเลยครับผม กดเลยครับ ชิ้นแรกเลยครับ ชิ้นแรกเลย ถูกต้องไหม โอ้ย จัดไป จัดไปป้าบเข้ามาครับ อื้อหือ มาแล้วครับ เป็นกำลังใจดีหนึ่ง ห้าสิบ เอ็ม แต่ costume ปีกนี่ไม่รู้ขายได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนนิดนึงนะฮะ ไม่รู้ราคาเลยนะฮะ ไม่ค่อยสนใจด้วย เฮ้ย คุณผู้ชม ปีกพอตลอดนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะฮะ แต่ที่ดูมาเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับคุณผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะ ผมได้ดูแล้วนะครับ ไม่มีด้วยนะฮะ มีอันเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม ถ้าเกิด หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าโคตรโชคดีนะฮะ โชคดีมากนะฮะ ผมกดเลยนะฮะ ขอให้ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็ม จริงๆเถอะ ป๊าบเข้ามานะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรายังเหลืออีก ห้าร้อย นะครับ โอเค เรามากดต่อเลยครับ ปื๊บ อืม เฮ้ย ไอเซิร์ฟเวอร์ ไอเซิร์ฟเวอร์ แปดร้อยหรอ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะฮะ เอาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอเปิดอีกสองครั้ง เดี๋ยวค่อยไปดูราคากันทีเดียว ป๊าบเข้ามา เฮ้ย อือหือ อ้าว เจาะ costume เจาะ costume นี่ประมาณ ยี่สิบ เอ็ม ได้มั้ง เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะไม่ดูนะฮะ ต้องดูก่อนนะฮะ เจาะ costume เนี่ย โอ้โห เจาะ costume ยี่สิบ เอ็ม นะครับผม ผมไม่ได้ใช้แล้วไง เพราะว่าผมเจาะ costume ของผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อันอื่นต่อเลยดีกว่านะครับผม แอร์ พี เหรอ เอ พี เหรอ search ก่อนเลยฮะ เอ พี เอ พี เจ็ดร้อยก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ เอ็ม ได้นะ คุณผู้ชม เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ เรามาเปิดกันอีกสองครั้งดีกว่านะฮะ อีกสองครั้งเปิดเลยครับ ตึ๊บ อื้อหือ เจ็ดจี๊ดจี๊ด อันนี้ไม่เอาได้ไหมอ่ะ เลือดอ่ะ บอกตรงๆ เปิดอีกทีครับ เฮ้ย costume มาอีกแล้วอ่ะ โอ้โห มาซ้ำกันสองอันเลยนะฮะ costume จะออกได้ไหมอ่ะ มันเยอะแล้วมันเกลือ นี่ เอ พี แปดร้อย เอ พี แปดร้อย อยู่ที่เมื่อกี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เอ็ม นี่นานะฮะ กดเลยฮะ สองอันนี้เกือบเกือบ สามสิบ เอ็ม ได้ฮะ กดมาดีกว่า เอ พี อ่ะ ยังไงก็ขายได้แน่นอนนะฮะ เปิดเลยอ่ะ ตื้อ อื้อ อื้อ ก็ไป เอ้ย เอ้ย พิเศษ พิเศษ อุ้ย แหวนลิง โอ้ย แหวนลิงอันนี้น่าจะเป็น crit damage นะ เป็น crit rate ทำไมอ่ะ crit rate อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ โอ้ย สามสิบ เอ็ม โอ้ย ก็ขายได้อยู่นะ สามสิบ เอ็ม อ่ะ สามสิบกว่า เอ็ม นะฮะ โอ้ย กดดีกว่าครับ กดมาเลยครับ ยังไงก็ ยังไงก็กำไรอันเนี้ย ซื้อเลยครับผมป้าบเข้ามา อื้อหือ จัดเข้ามาแล้วครับผม เหลืออีก หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ๊ะ แต่ของผมน่าจะเปิดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ อีกสองทีพอเลยครับคุณผู้ชม ขอ drop ดีๆสัก อีกสักทีนึงนะ drop ดีๆ หนึ่งร้อยบาท ปั๊บ ปั๊บ อื้อหือ เจ็บจี๊ดเลยสองอันนี้ จะเอามาทำไมนะครับ พอแล้วนะฮะ ขออนุญาตเหลือเอาไว้แบบลงดันนิดนึงนะฮะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ donate กันเข้ามาด้วยนะฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามกันด้วยนะฮะ ชอบคลิปนี้นะฮะ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะให้ทำคอนเทนต์แบบนี้มาอีกนะฮะ donate กันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมจะดำเนินการทำให้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ